Accsoon Seemo อุปกรณ์อะแดปเตอร์ HDMI ที่จะเปลี่ยนให้ iPhone ของคุณกลายเป็นจอมอนิเตอร์ เครื่องบันทึกภาพ และระบบ live stream 3 อย่างภายในตัวเดียวเท่านั้นเอง ECMALL สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Accsoon Seemo นี่คืออุปกรณ์อะแดปเตอร์ HDMI นะครับ ที่จะแปลงสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโน้ตบุ๊กหรือว่าพอร์ตอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น HDMI เนี่ย จะนำภาพนะครับเข้าไปใช้งานร่วมกับระบบของ Apple iPhone iOS ผ่านทางพอร์ต Lightning และพอร์ต USB Type C ซึ่งสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้งาน Android นะครับ แต่ว่าก็ดูกันเป็นเพลินไปฟังกันเป็นประโยชน์สำหรับตัวอุปกรณ์นี้นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Android เนี่ยมันสามารถจะทำงานได้มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว Android นี่แทบจะทำ tether ได้ด้วยซ้ำแต่พอเป็น iPhone เนี่ยมันก็ จะไม่มีนะครับ ไม่มีเลยในตลาด แต่ด้วยความที่ Accsoon Seemo ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์พิเศษที่ได้รับการรับรองจากทาง Apple โดยระบบมาตรฐาน MFI หรือว่า Made for iPhone แล้ว มันทำให้คุณสามารถที่จะใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็นของ Apple ได้ทุกระบบเลย นอกจากนี้นะครับ มันยังเป็นอุปกรณ์เพียงรุ่นเดียว รุ่นแรกของโลกที่ได้รับมาตรฐาน MFI ตัวนี้ ถ้าคุณไปหาอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่จะใช้งานกับ Apple เนี่ยจะไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้พอเปิดตัวมาเนี่ยในเมืองนอกนะครับได้รับเสียงตอบรับที่ฮือฮามากมายเลย เพราะว่าฝั่งของผู้ทำงานด้วยกล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะใช้อุปกรณ์จาก Apple เป็นหลักกันโดยเสียมาก นี่ก็เลยจะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานที่ มีมือถือ iPhone หรือว่าแท็บเล็ต iPad เนี่ยจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณเป็นอย่างดี แล้วเรามาชมรายละเอียดเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์และอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ สำหรับตัวกล่องสินค้านะครับก็จะมาในรูปลักษณ์สีขาวนะครับตามแบบของ Accsoon ที่จะให้สังเกตให้ดีนะครับก็คือตรงนี้เขาจะบอกเลยนะครับว่าเป็นมาตรฐาน MFI Made for iPhone iPad และสังเกตที่ตรงนี้นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้งานนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะรองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Accsoon See เพื่อให้ใช้งานกับระบบตัวอุปกรณ์ได้และด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ ตัวมาตรฐาน MFI ของ Accsoon Seemo นะครับทำให้คุณสามารถจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆของ Apple นะครับไม่จำกัดแค่เพียง iPhone คุณสามารถจะใช้กับ Apple TV Apple Watch iPad iPad Air iPad Pro อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีพอร์ต Lightning นะครับแต่ยังพวก Apple TV Apple Watch พวกนี้มันจะไม่มีพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแค่มาตรฐานทั่วไป แต่อุปกรณ์ที่รองรับพวก smart device ต่างๆ อย่าง iPad iPad Air iPad Pro iPhone เนี่ยสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้โดยไม่มีปัญหาครับผม ภายในจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวอุปกรณ์ Accsoon Seemo นะครับก็จะมาในรูปลักษณ์สีขาวเป็นแบบด้านนะครับ ตัวพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักเบา มีปุ่มควบคุมต่างๆ ด้านหน้านะครับจะเป็นที่จับสมาร์ทโฟนนะครับจับ iPhone ของคุณ ตรงนี้สามารถปรับระดับได้ วิธีปรับระดับก็คือง้างขึ้นไปเลยครับ แต่เวลาเก็บก็คือกดตรงกลาง มันจะหดมาแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นโคชูสำหรับใส่อุปกรณ์เสริม ด้านขวาของอุปกรณ์นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็จะมีพอร์ตวิดีโอเอาเพื่อเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณ ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นช่องต่อ HDMI in นะครับจะเป็น HDMI แบบ full size ขนาด Type A ต่ออุปกรณ์เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีช่อง 5 โวลต์ out ตรงนี้นะครับสำหรับชาร์จพลังงานอุปกรณ์ แต่ว่าไม่สามารถจะไปชาร์จพลังงานกับตัว iPhone ได้นะครับ เพราะว่าตัว iPhone เนี่ยถูกต่อด้วยตัววิดีโอเอาไปแล้ว อันนี้แค่ในส่วนอธิบายอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในขั้นตอนต่อไป ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ Sony NPF Series นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเมาส์1/4 นิ้วนะครับ และสังเกตนะครับการออกแบบเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลย เพราะว่านอกจากมีสกรูทับ1 4 นิ้วแล้วจะมีแท่นยึดเสริมให้มาด้วย อุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถจะแยกส่วนออกจากกันได้ โดยวิธีการก็คือผลักด้านบนนะครับ แบบนี้ก็จะแยกส่วนออกมานะครับ อย่างที่เห็นส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นด้านหลังโล่งๆแบบนี้นะครับ นี่คือส่วนที่เอาไว้แปลงสัญญาณนะครับ ส่วนตัวนี้คือส่วนที่เอาไว้ใช้งานกับสมาร์ทโฟนนะครับ เป็นแค่แท่นจับธรรมดาเลย วิธีการประกอบอุปกรณ์นะครับ ก็ให้สังเกตลูกศรที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ประกบเข้าไปลักษณะแบบนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ครับ อุปกรณ์ต่อไปในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวยึดสมาร์ทโฟนนะครับ ที่จะเป็นเชื่อมต่อกับ hot shoe ของกล้อง ตัวที่ออกแบบมาได้ดีนะครับ เป็นโลหะแข็งแรงทนทาน จะมีสกรูด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะมีสกรูเสริมนะครับ แล้วก็มียางรองมาด้วย อันนี้คือการออกแบบที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะมันจะช่วยยึดน้ำหนักของตัวอุปกรณ์ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวน็อตที่เอาไว้ยึดกับตัวกล้องเนี่ยจะเป็นปลายยื่นออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นเขาคิดมาแล้วดีแล้วแหละ เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถจะล็อกอุปกรณ์ของเราได้แน่นหนามากขึ้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติทั่วไปสกรูที่เป็นแบบล็อกกับ hot shoe เนี่ยมันจะใช้งานลำบากนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้สามารถจะปรับองศาได้นะครับ โดยการขันน็อตที่อยู่ด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านของตัวยึดอุปกรณ์ ก็จะมีไขควงหกเหลี่ยมให้มาด้วยนะครับ สมมติว่าคุณจะปรับองศานะครับ ก็ขันที่ด้านข้างตรงนี้ทั้งสองด้าน และอย่างสุดท้ายในชุดอุปกรณ์นะครับ จะมีสายเคเบิลให้มา 2 อย่างนะครับ อันแรกจะเป็นพอร์ต Lightning เอาไว้เชื่อมต่อกับ iPhone iPad ที่มีพอร์ตรองรับนะครับ ตัวพอร์ต Lightning เนี่ยด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C นะครับ เอามาเชื่อมต่อกับตัว Accsoon Seemo แล้วสายตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นสายถักนะครับ ไม่ใช่สายยางทั่วไป เป็นสายถักเนี่ยก็จะมีความคงทนทานมากกว่า ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายที่เป็น Type C 2 ด้านเลย เอาไว้ใช้งานกับพวก iPad หรือว่า MacBook นะครับ ที่มีพอร์ต Type C สำหรับการใช้งาน และอย่างที่เห็นนะครับ เขาออกแบบมาถือว่าคิดมาดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าขั้วเนี่ยมันเป็น ขั้วงอนะครับพอเป็นขั้วงอแบบนี้การใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับเวลาเชื่อมต่อมากกว่าเป็นพวกขั้วตรงแบบนี้ และอย่างที่สังเกตนะครับตัว Accsoon Seemo เนี่ยจะต้องใช้พลังงานจาก Sony NPF Series ซึ่งมันไม่มีในกล่องนะครับจำเป็นจะต้องซื้อแยกมาต่างหากเพื่อใช้งานนะครับ อย่างเช่นที่ผมมีตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ Sony NPF 700 นะครับ วิธีใช้งานก็คือเหมือนกับแบตวิดีโอทั่วไปนะครับก็คือประกอบด้านหลังแบบนี้ แล้วก็เปิด ใช้งานเลย และเปิดใช้งานครับ มันจะมีไฟสถานะแจ้งเตือนขึ้นมาที่ข้างๆปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีแถบด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นแถบ แสดงสถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเต็มก็จะขึ้นสีดวงแบบนี้เลย
ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้เราติดตั้งตัว Accsoon Seemo ตัวนี้นะครับ กับตัวเมาส์ยึดซะก่อน จากนั้นนะครับก็นำไปติดตั้งที่ Hot Shoe ของกล้อง ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้นำ iPhone ของคุณนะครับ มาติดตั้งที่กับตัวแท่นยึดนะครับ เข้าตัวแอปพลิเคชัน Accsoon See จากนั้นก็นำแบตเตอรี่ใส่ที่ด้านหลังของตัว Accsoon Seemo ครับเปิดสวิตช์ใช้งานครับ จากนั้นนะครับก็ให้นำสาย HDMI นะครับติดตั้งจากตัวกล้องนำภาพเข้าที่ตัว Accsoon Seemo ครับ จากนั้นนะครับก็นำสายเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เสียบเข้าที่ช่อง Video Out ของตัว Accsoon Seemo นะครับคราวนี้ที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับตัว Accsoon See เนี่ยก็ให้เราแตะเลือกคำว่า Monitor โอเคครับพอเรา setting ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาดูกันว่า Accsoon Seemo เนี่ยมันสามารถที่จะแปลงสัญญาณเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Accsoon See เนี่ยใช้เวลารวดเร็วแค่ไหนนะครับ มาลองเปิดสวิตช์กล้องนะครับ สังเกตนะครับจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยทีเดียว คราวนี้มาชมหน้าตาการใช้งานของแอปพลิเคชัน Accsoon See กันนะครับ ตัว Accsoon See เนี่ยถ้าเคยดูในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ตัว Accsoon CineView SE ตัวนั้นจะใช้แอปพลิเคชัน Accsoon Go ซึ่งตัวนี้นะครับหน้าตา UI User ทุกอย่างเหมือนกันเลย รูปแบบการควบคุมต่างๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ แต่วิธีจะเปิดดูใช้งานจะต้องมาแตะที่รูป Setting เปิดตรงนี้ซะก่อนนะครับ เหมือนกับตัว Accsoon Go เลยครับ คราวนี้เรามาไล่ทีละส่วนของตัว Accsoon See กันนะครับ ซ้ายมือที่เป็นรูปวงกลมขาวดำนะครับ อันนี้คือ Black and White นะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานเนี่ย ตัวจอภาพแสดงเป็นภาพขาวดำแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตัวนี้ RGB นะครับสมมติเราแตะไปนี้ก็จะกลายเป็นสี วิธี setting ก็คือเปิดตัว setting ตรงนี้นะครับปรับเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ RGB ก็มีแดงเขียวฟ้า แบบนี้ครับผมนี้ส่วนต่อไปนะครับสัญลักษณ์ที่เหมือนกับกราฟตัวนี้คือ histogram นะครับ แล้วเราแตะใช้งาน มันก็จะมี histogram ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ค่าต่างๆนะครับ ที่เอาไปใช้งานนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนค่า sat ได้คราวนี้นะครับตัว histogram เนี่ยเรารู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยสะดวกนะครับ เราจะปรับตำแหน่งยังไงเราก็ไปที่ setting เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีขนาดให้เลือกนะครับ ใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับ ลองปรับเป็นขนาดใหญ่ดู จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับนี่อยากลองปรับตำแหน่งนะครับ ก็ให้มาดูที่คำสั่ง position นะครับสั่ง position เลือกสักเป็นตรงกลาง แบบนี้นะครับ รู้สึกว่าดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวคำสั่งเลือก opacity นะครับ ปรับให้มัน ชัดขึ้นแบบนี้ ก็ทำได้เช่นกันครับ ส่วนต่อไปนะครับ ตัวนี้คือ waveform นะครับ waveform ก็การทำงานจะคล้ายๆกับตัว histogram เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าจะดูละเอียดกว่า อันนี้จะถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการทำงานภาพแบบสีที่มากกว่าที่กล้องบันทึกนะครับ ต้องดูตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับ อันที่เป็นสัญลักษณ์กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ โฟกัสนะครับ focus peaking นั่นเองนะครับ นี่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดปรับได้นะครับ ก็มาที่ setting เหมือนเดิมนะครับ มันจะมี peaking ให้เลือกว่าต้องการ peaking ใช้ไหน สมมติว่าผมเลือกเป็น peaking สีน้ำเงินแล้วกันนะครับ นี้ เห็นไม่ค่อยชัดก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ นี่จะเป็น peaking แบบนี้ครับ ต่อมานะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามมิตินะครับ ก็คือ lookup table นั่นเองนะครับ lookup table เนี่ยจะมีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับ วิธีใช้งานก็คือ มันจะมีคำว่า click to select LUT file นะครับ แบบนี้ และอย่างที่เห็นนะครับ จะมีค่า LUT ของแต่ละกล้องแต่ละแบรนด์เนี่ยเยอะมาก มีทั้ง Canon ทั้ง Red ทั้ง ARRI ทั้ง Blackmagic นะครับ GoPro Fujifilm DJI Sony Canon มีเยอะมากครับ Panasonic เองก็มีนะครับ ข้อดีของมันคือบางกล้องนะครับ บางรุ่นที่มันไม่มี View Assist ในตัวเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถมองเห็นสีที่หน้าจอตัวนี้ได้นะครับ อย่างสมมติผมจะเลือกเป็น Canon Cine D จะปิดไว้ก่อน อันนี้นะครับ อย่างที่เห็น อย่างกล้องรุ่นนี้นะครับ Lumix G85 เนี่ย มีโปรไฟล์สีก็จริงนะครับ ตัว Canon Cine D ตัวนี้นะครับ แต่ตัวกล้องเนี่ย มันไม่มีความสามารถ View Assist นะครับหมายความว่าเราบันทึกสีเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมองไม่เห็นสีที่บันทึกไปจริงๆนะครับ คราวนี้เราจะใช้ตัว Accsoon Seemo นะครับ เป็นตัวช่วยที่ดีมาก สมมุติว่าผมปรับค่าเอาไว้เป็น Cine D แบบนี้นะครับ เราก็กด on เห็นไหมครับ นี่คือสีจริงที่บันทึกไปนะครับ ตัวกล้องมันจะมองไม่เห็น แต่ว่าตัวหน้าจอตัวนี้จะมองเห็นครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัว Lookup Table นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเพิ่มเองได้ด้วยนะครับ ตัวที่จะเพิ่มเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน Accsoon See เนี่ย ก็ให้เป็นเลือกบรรทัดที่ 2 นะครับ แล้วก็จะทำการ setting จากตรงนี้ครับผมคำสั่งต่อไปนะครับก็คือ Zebra นั่นเองนะครับตัว Zebra เนี่ยก็จะ บอกค่าสีความสว่างของส่วนที่เราบันทึกมานะครับ อันนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมปรับให้มันสูงขึ้น นี่ครับจะเป็นตัว Zebra ก็แสดงขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Zebra อาจจะไม่เหมือนกล้อง ทั่วไปนะครับ คือมันแสดงเป็นสีชมพู ส่วนต่อไปนะครับที่อยู่ข้าง Zebra ก็คือ False Color นะครับ False Color ตัวนี้จะไม่มีในการตั้งค่านะครับ เป็นเมนูเดียวที่ไม่มีตัวเลือกในการตั้งค่าใดๆนะครับ ถัดมาจาก False Color นะครับก็คือ Audio นะครับ ก็คือตัวระดับเสียงนั่นเองนะครับวิธี Setting ก็คือเปิดเมนูขึ้นมา ไปที่คำสั่ง Audio นะครับ คำสั่ง Audio เนี่ยจะมีให้เลือกว่าจะตั้งซ้ายหรือว่าขวานะครับ ปรับเป็นเสียง mono stereo หรือไม่ แล้วก็ปรับความดัง volume เนี่ยได้เท่าไหร่ครับคำสั่งต่อมานะครับก็คือ Marker Marker ตัวนี้จะเป็นการตีกรอบขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่การบีบอัดภาพ โดยจะมีสัดส่วนให้เลือกนะครับหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น 2.35 ต่อ 1 16 ต่อ 9 14 ต่อ 9 4 ต่อ 3 อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมี ตัวเลือกให้ตั้งค่ามากมายนะครับ ปรับความเข้มก็ได้แบบนี้ หรือว่าต้องการให้มันกว้างขึ้นก็ปรับได้นะครับ คราวนี้ในส่วนต่อไปนะครับข้างๆ marker ก็คือ desqueeze นะครับ desqueeze นี่คือการบีบภาพเลย จะบีบอัดภาพตามขนาดของเลนส์ anamorphic ที่เอามาใช้งานกับตัวกล้องนะครับ ก็คือ distort ตรงนี้นะครับ distort ตรงนี้จะมีอัตราส่วน desqueeze มากมายนะครับ จะเป็น 1.2 เท่า 1.33 เท่า หรือว่าที่ใช้กันแบบหลากหลายก็คือ 2 เท่านั่นเอง แบบนี้ครับ อัตราส่วนก็จะเป็นคล้ายๆภาพจากโรงหนังนั่นเองครับ ส่วนต่อมานะครับคือ grid นั่นเอง grid ตัวนี้ก็คือปรับ ratio ดู marker ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะปรับสีได้ ปรับเป็นสีเขียวแบบนี้ ก็ทำได้ สีฟ้า สีขาว หรือปรับขนาดเส้นของช่องได้นะครับ ปรับให้มันหนาขึ้นนะครับ ให้มันบางลงก็ทำได้ คราวนี้คำสั่งถัดมาจากตัว grid นะครับ จะเป็นคำสั่งอีกประเภทหนึ่งเลย จะเป็นคำสั่งที่ไม่ใช้ setting กล้องนะครับ จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการ setting แอปพลิเคชันและสมาร์ทโฟน iPhone ของเรา อันแรกนะครับ อันนี้คือ Display Display คือปรับความสว่างของตัวหน้าจอสมาร์ทโฟนนะครับ ปรับให้มันสว่างขึ้นแบบนี้ หรือปรับให้มันคมชัดขึ้น ซึ่งตัวคำสั่ง Display เนี่ยจะไม่เหมือนคำสั่งอื่นๆนะครับ พอเราปิดหรือเปิดมันเนี่ย มันจะล็อกค่าเอาไว้ตลอดเวลานะครับ เราจะต้องมา setting เองถัดมาจากคำสั่ง Display นะครับ ก็คือคำสั่ง Flip Screen นะครับ อย่างสมมติอันนี้คือภาพที่มาจากกล้องจริงๆนะครับ เรา Flip Screen แบบนี้ มันก็จะปรับข้างให้เรานั่นเองครับคำสั่งถัดมานะครับ ที่อยู่ข้าง Flip Screen ก็คือ Overlay นะครับ อันนี้คือการนำภาพเข้ามาใช้งานในตัวแอปพลิเคชันนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกสักภาพหนึ่งเข้ามา เป็นภาพอันนี้ก็ได้เป็นภาพเมนูอาหารนะครับสำหรับคำสั่ง overlay นะครับเหมือนมันจะมีบั๊กในระบบอยู่นะครับสมมติว่าภาพบางภาพนี้มีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ อย่างสมมติเนี่ยภาพ เมนูอาหารของผมเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ ของผมเนี่ยมันขนาดเต็ม 2.9 ล้านพิกเซลนะครับ ลองเอาเข้ามาเนี่ยปุ๊บ มันบั๊กครับหลุดทันทีเลย Overlay เนี่ยอาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์ในการอัปเดตข้อมูลแก้ไขนะครับ และคำสั่งสุดท้ายนะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือ Screenshot นะครับ บันทึกภาพที่อยู่หน้าจอ นอกจากนี้แล้วนะครับ ด้านล่างของตัวแอปพลิเคชัน Accsoon SEE เนี่ย มันจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับตัวกล้องที่ดึงผ่านตัว Accsoon SeeMo เข้ามานะครับ อย่างเช่นตอนนี้กล้องของผมนะครับตั้งค่าวิดีโอละเอียดอยู่ที่ 1080p frame rate 50 fps นะครับ เป็น encoder H.264 นะครับ แล้วก็มันจะบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ของตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็จะมี record บอกเวลา ซึ่งหมายความว่าตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถบันทึกวิดีโอภาพจากตัวหน้าจอนี้ไปใช้งานได้นะครับ Audio Input นะครับเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็ encoder ของ Audio เป็นอะไรนะครับ ส่วนมุมขวาด้านล่างนะครับ จะเป็นการตั้งค่าวิดีโอที่จะบันทึกออกไปนะครับ อย่างปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 10 เมกะบิตนะครับ เราปรับที่สูงสุด 30 เมกะบิตเท่านั้นนะครับ bitrate จะไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถจะมาแก้ไขเมนูหน้าตาคำสั่งต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่มุมด้านล่างตรงนี้ที่เหลือนะครับ ที่มุมขวาเนี่ย iOS กับ Live เนี่ย อย่าง iOS มันคือการบันทึกวิดีโอลงไปในเครื่องนะครับ เมื่อเรากดตรง Record เนี่ย ก็จะทำการบันทึกทันทีนะครับ มันจะประเมินทั้งหมดเลยไม่ว่าความจุในเครื่องเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ มันจะมีคำบอกไว้เลยว่า remain ของคุณเหลือเท่าไหร่ และคำสั่งสุดท้ายนะครับของตัวแอปพลิเคชันก็คือ Live ใน Live เนี่ยจะมีตัวเลือก 3 ตัวนะครับ Config 1 2 3 นะครับ แอปพลิเคชันที่รองรับเนี่ยจะมี Bilibili นะครับของจีน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ถ้าอยากจะใช้งานเพิ่มนะครับ ก็คือให้แตะ Service Type ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีแค่ 3 ตัวเลือกแล้วก็เป็น Custom ครับ สมมติว่าเราจะไปใช้ของ Facebook นะครับ กด Go Live ปึ๊บ ไม่มีนะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีบั๊กอยู่นะครับ มันไม่สามารถที่จะไปใช้งาน live stream ได้แบบจริงจังนะครับ ตอนนี้พอกด Go Live ปุ๊บ มันบั๊กเลยทันทีนะครับ สรุปคร่าวๆเกี่ยวกับตัว Accsoon SEE นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ เราสามารถที่จะบันทึกภาพเข้าไปที่ตัวสมาร์ทโฟนของเราได้ สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนของเราเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ได้นะครับ แต่ระบบไลฟ์เนี่ยเหมือนจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ ยังไม่สามารถจะใช้งานได้จริง นอกจากนี้นะครับ ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราไม่ต้องการให้เมนูพวกนี้มารบกวนสายตานะครับ เราก็แตะที่จอภาพทีหนึ่ง มันจะเป็นการพับเมนูไปนะครับ และภาพที่เราบันทึกไปเนี่ย มันจะไปอยู่ใน Photo เลยนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ นี่ที่บันทึกไป 16 วิ 13 วิอะไรพวกนี้จะมาอยู่ใน Photo นะครับ ใช้งานได้เลยทันที สมมติผมรออีกทีแล้วกัน นี่บันทึก ปึ๊บ 1 2 3 4ลองบันทึกไปนะครับ นี้ไปดูที่ photo เนี่ยครับภาพมาเลยแล้ว แล้วเสียงก็มาด้วยนะครับ 1 2 3 4ต้องบันทึกไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับภาพสามารถบันทึกออกมาใช้งานได้ ตัวรายละเอียดนะครับเราบันทึกมานะครับ ความละเอียดเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยครับตามขนาดของตัวแอปพลิเคชันเลยก็คือ 1080p นะครับ50 frame rate อะไรพวกนี้มาหมดนะครับ ใช้บันทึกจาก Accsoon C นั่นเองนะครับ Codec อะไรพวกนี้จัดการชัดเจนใช้งานได้นะครับ บันทึกเป็น ภาพ มาจากแอปพลิเคชันเนี่ยใช้งานสะดวกดีเลยครับแต่แค่ระบบไดเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ จะปิดเสียงก่อน ทีนี้ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัว Accsoon Seemo เนี่ยปรากฏว่าภาพที่บันทึกนะครับจากตัวกล้องไปที่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีลักษณะ delay ช่วงหนึ่งนะครับผมยื่นมือเข้าไปนะครับ ลองสังเกตนะครับ จะมีความช้า อยู่ประมาณเสี้ยววินาทีนะครับไม่ได้ช้ามากนะครับไม่ได้ช้ามากจนรู้สึกรบกวนหัวใจนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้คือเป็นข้อสังเกตที่อยากจะบอกกันไว้ก่อนทีนี้การใช้งานของตัว Accsoon Seemo นะครับ อย่างที่เห็นตัวเมาส์ตัวนี้เขาไม่ได้ออกแบบเพื่อใช้งานกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับเขาใช้ความคิดคือเป็นมอนิเตอร์เลยเพราะมันเป็นมอนิเตอร์เนี่ยตัวยึดมันก็เลยมีความแข็งแรงมากพอสมควรครับเราสามารถจะพลิกเอียงแบบนี้นะครับไม่ติดขัดไม่พลิกไม่ล้มนะครับ ปกติแล้วตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากพอสมควรนะครับพอเราใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าคุณเคยใช้พวกเมาส์ที่ยึดติดทั่วไปนะ ถ้าทำแบบนี้จริงๆนะปกติมันก็จะล้มหมดแล้วแต่พอเป็น Accsoon Seemo เนี่ยถือว่าเขาคิดมาแล้วนะครับว่าการออกแบบแบบนี้มันตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าแต่ก็ยังมีที่ติดใจอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัว Accsoon Seemo ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นเขาจะมี cold shoe สำหรับยึดอุปกรณ์นะครับแต่ cold shoe ตรงนี้เนี่ยพอเข้าใจว่าเพราะเขายึดพื้นที่ hot shoe ของกล้องไปแล้วเนี่ยเราจะเอาอุปกรณ์เสริมมาใส่เนี่ยบางอย่างมันไม่ตอบโจทย์นะครับนี่นะครับอย่างเช่นผมเอาตัวไมโครโฟนของผมนะครับ Saramonic Blink 500 ตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นพอเราติดตั้งข้างบนนะครับติดตั้งข้างบนตรงเนี้ย มันก็จะมีระยะห่างจากเดิมพอสมควรนะครับถ้าเราใช้เป็นสายแบบนี้นะครับอย่างผมใช้เป็นสายขดเนี่ย มันยังพอจะ เอามาต่อกับกล้อง ได้นะครับแบบนี้ ใช้ได้แต่ถ้าเป็นบางคนนะครับที่ใช้สายตรงหรือสายสั้นที่มีความยาวจำกัดเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัว Accsoon Seemo นะครับ Accsoon Seemo เนี่ยจะทำให้สมาร์ทโฟนของคุณชาร์จพลังงานไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายึดพอร์ต Lightning ไปแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะจ่ายไฟเข้าไปที่ตัวสมาร์ทโฟนของคุณได้นะครับอย่างที่เห็นถึงแม้ว่าบางรุ่นนะครับ iPhone บางรุ่นเนี่ยจะมี MagSafe ให้ใช้งานนะครับแต่มัน มันก็ยึดไม่ได้นะครับด้านหลังตรงนี้มันแทบจะมีพื้นที่ให้คุณสามารถติดตั้ง MagSafe ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับตัวพอร์ต 5 โวลต์ out เนี่ย มันใช้งานกับ iPhone ไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้งานเนี่ยคือคุณจะต้องถอดสายออกพอถอดสายออกปุ๊บสัญญาณก็จะดับนะครับตัวนี้จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับกล้องบางรุ่นนะครับกล้องบางรุ่นที่มีพอร์ต USB นะครับสมมติว่าเราจ่ายไฟจากตัว out 5 โวลต์เนี่ยมาต่อกับกล้องเนี่ยมันใช้งานได้นะครับเพราะมันจะมีสาย Type C ให้มาในกล่องแต่ถ้าใช้แบบนี้นะครับอยากจะชาร์จมือถือไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้นั่นเองทีนี้มาสรุปเกี่ยวกับการใช้งานของ Accsoon Seemo กันนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์คนที่มีสมาร์ทโฟนอย่าง iPhone หรือว่า iPad อยู่นะครับทำให้คุณสามารถที่จะใช้หน้าจอของมือถือเนี่ยที่ดีอยู่แล้วนะครับเอามาใช้เป็นจอมอนิเตอร์เชื่อมต่อกับกล้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้คือถ้าเป็นคู่แข่งบางรุ่นนะครับพวก มอนิเตอร์ 5 นิ้วราคาถูกๆเนี่ยเจอตัวนี้เข้าไปนะครับตายเลยทันทีเพราะว่าค่าตัวของตัว Accsoon Seemo เนี่ยเปิดมาได้ราคาที่เบามากๆนะครับราคาเปิดตัวแค่เพียง 7,200 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าราคาเนี่ยเบากว่าจอมอนิเตอร์บางรุ่นในตลาดเสียด้วยซ้ำนะครับและทำให้คุณสามารถที่จะใช้หน้าจอขนาด 6 นิ้วขึ้นไปนะครับเพราะว่า มือถือสมาร์ทโฟนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีขนาด 6 นิ้วเป็นอย่างต่ำแล้วทำให้หน้าจอมอนิเตอร์ของคุณเนี่ยก็จะดีกว่าหน้าจอมอนิเตอร์ราคาถูกๆในตลาดที่อีกนั่นเองครับและถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเมื่อเราอัปเดตข้อมูลใหม่ๆแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในรีวิวสินค้าครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมสวัสดีครับ